มาที่ชะอำกันค่ะวันนี้ summer จริงๆ
วันนี้มินอยู่กันที่ชายหาดชะอำนะคะ เราเตรียมพร้อมสำหรับการปั่นวันพรุ่งนี้แต่วันนี้เราขอมาชิลกันก่อนนะคะ ริมหาดวันนี้ มาถ่ายรูปชิลๆนะคะ ไม่ใช่มาปั่นอย่างเดียว แล้วก็มีปาร์ตี้ก่อนที่จะปั่นอีกวันด้วยนะคะ วันนี้ก็มีดีเจพี่เลซ่ามาเป็นเปิดเพลงให้พวกเราได้ฟังกันเลยค่ะ ชิลมากเลยนะคะทริปของเราวันนี้เป็นทริปของร้าน Highvibebkk นะคะ ซึ่งเป็นวันเกิดของน้องเมย์พอดีนะคะ เราก็ Happy Birthday น้องเมย์กัน
เช้านี้นะคะ เราสองคนพร้อมแล้วค่ะ ที่จะไปทริป Summer Vibe with Highvibebkk นะคะ เดี๋ยวเราลงไป <laughs> เจอทุกคนข้างล่าง ตอนนี้ลิ้นก็พันกันไปหมดแล้วค่ะ ไปกันไป ทางนี้โอ้ย เช้านี้นะคะ ก็มารอที่จุดรวมพลแล้วค่ะ พร้อมๆสวัสดีค่ะพี่เบน
กินเบียร์หึงเลยมิ้น
บ้า
ที่สูบอ่ะ
อยู่ที่พี่นนท์พี่ใด เราบอกว่าเราตื่น
เมื่อคืนเราพักที่เบวินโดนะคะ โรงแรมริมหาดชะอำเลยค่ะ ตอนนี้ทุกคนหลังจากทานอาหารเช้าก็เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ พี่ซุมก็มาด้วยค่ะ วันนี้นะคะ หัวรากของเราก็คือล็อกเกอร์คนนี้เลยค่ะ และทุกคนก็เริ่มเตรียมตัวทยอยลงมานะคะ พร้อมที่จะเริ่มปั่นไปด้วยกันค่ะ
อะไรคะคุณแม่
วิวตอนเช้านะคะ ก็เป็นแสงอาทิตย์ลำลายยามเช้าค่ะสวยมากๆ วันนี้มินก็มากับเสื้อ Black Sheep นะคะ แบรนด์จากออสเตรเลียค่ะ นี่นะคะ พี่มีนลงมาแล้ว พี่แนนก็มาด้วย พี่แนนมากับมินนั่นเองนะคะ นี่พี่มีนใส่เสื้อของซัวเรสนะคะ ตัวซัวเรสนี่ใส่สบายมาก พี่แนนใส่ทั้งเสื้อทั้ง bib ของซัวเรสนะคะ น้องโรสก็ลงมาแล้วค่ะ ใส่เสื้อซัวเรสและ bib สีขาวซัวเรสเหมือนกัน พี่จอยใส่ Black Sheep ค่ะวันนี้ น้องวินมากับชุดใหม่นะคะของซัวเรสทั้งเสื้อทั้ง bib เลยค่ะซัวเรสนี่ราคาย่อมเยาแล้วก็คุณภาพดีด้วยนะคะ วันนี้พี่พลมาด้วยค่ะ
ครับ
นอนไม่ได้
แจมด้วยฮะ
มาเลยค่ะ
ส้ม ปากเกลเคล็ด
ตอนนี้เราพร้อมจะออกแล้วค่ะ พร้อมกับเสียงที่ <laughs> มันยังไม่ตื่น
พี่เนกสวัสดีค่ะ
ช่างภาพก็เป็น
แล้วเราก็เริ่มปั่นนะคะ เลาะริมทะเลแบบนี้ค่ะ ชมวิวทะเลสวยๆ ไปด้วยกันนะคะนำทีมโดยพี่ซุมนะคะ แล้ววันนี้พี่หน่องมาช่วยลากด้วยค่ะ วันนี้เราก็มากับทีม Black Sheep และ Suarez นะคะ เป็นทริปแรกของร้านเราค่ะ ร้าน Highvibebkk ซึ่งเป็นร้านของมิ้นท์และเพื่อนๆนะคะ ที่เรานำเข้าเสื้อผ้านักปั่น
อันนี้อะไรแมงกะพรุนเหรอคะ ปลาหมึก
ที่เป็นแมงกะพรุนนี่มาเกยตื้น นี่เราอยู่ที่ชะอำนะครับ
สาม
ที่สวมใส่อยู่นี้เป็นแบรนด์ Black Sheep นะคะ และแบรนด์จากโคลัมเบียชื่อว่า Suarez นะคะ ซึ่งเป็นคุณภาพที่ดีมากๆและราคาไม่แพงนะคะ สามารถมาเยี่ยมชมร้านพวกเราได้ด้วยนะคะ พวกเราก็จะจัดทริปแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ มาดูกันว่าแต่ละทริปเนี่ยจะไปจังหวัดไหนบ้าง แล้วเพื่อนๆมาแจมปั่นด้วยกันนะคะ
ตอนนี้ทำเป็นลากนะคะกับพี่สม ความเร็ว25ไปติดขบวนหน่อย จะได้ไม่ห่างมาก Good morning สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชะอำแล้วนะคะปั่นกันชิลมากกับทริป Summer Vibe with Highvibebkk โอเคไหมคะนิว สู้ๆ
ก็เรามุ่งหน้าไปคาเฟ่นะคะ ชื่อว่า Bonnie on the Beach นะคะ ร้านกาแฟชิลๆติดริมหาดที่เราจะไปถ่ายรูปไปนั่งชิลดื่มกาแฟด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วค่ะ ก็เป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นดีนะคะ ถึงคาเฟ่แล้ว พี่สุ่มก็มาถึงแล้วค่ะ พี่สุ่มกับพี่น้องวันนี้ใส่เสื้อชุดคู่มาเลยนะคะ เป็นแบรนด์ Black Sheep ค่ะ ชุดนี้ก็แบบใส่แล้วแบบซิ่งมากเลยนะคะ ทั้งหล่อทั้งเท่ค่ะ แบรนด์แอม Black Sheep ของเรานะคะ พอมาถึงร้านปุ๊บนะคะ สิ่งแรกที่พวกเราจะทำพี่แนนก็เริ่มต้นด้วยการถ่ายรูปกันเลยค่ะ เพราะความสวยรอไม่ได้ เออไม่ใช่ เพราะรูปรอไม่ได้นะคะ เพราะวิวที่นี่แบบว่ามันน่าจริงๆค่ะ มันน่าถ่ายรูปจริงๆค่ะ พี่ X นะคะ พี่ X ใส่เสื้อของ Suarez เหมือนกัน พี่กอยก็ใส่ทั้งชุดของ Suarez เลย มากับผมสีชมพูของเขานะคะ
พี่แนนเขาเป็นงานมาก น้องเด็บเสิร์ฟเหรอคะ ใช่เลย
ในขณะที่คนอื่นเขาถ่ายรูปอะไรกันนะคะ น้องบูมนู่นเลยค่ะ ไปขี่ม้าแล้วค่ะ เพราะน้องบูมเชี่ยวชาญมากนะคะ เราก็มาชมวิวทะเลติดขอบทะเลกันเลยค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปกันไปนะคะ ซึมซับบรรยากาศสวยๆ ทะเลสวยๆนะคะ ใครอยากได้มุมไหนก็บอกช่างภาพพี่แจ็คได้เลย มาทริปนี้รูปเพียบแน่นอนนะคะ มาทริปกับ Highvibebkk ก็นั่งเมาส์มอย นั่งรู้จักเพื่อนใหม่กันนะคะ และแล้วก็ถึงเวลาเติมครีมกันแดด เพราะเราจะปั่นกลับกันค่ะ แดดที่นี่ก็แรงไม่เบาเลยนะคะ ครีมกันแดด Sunny Day ของมิ้นเองนะคะ ตัวนี้คิดค้นมาแบบไม่มีสีนะคะ ผู้ชายทาได้หน้าไม่วอกนะคะ แถมกันน้ำกันเหงื่อ 100% เวลาเหงื่อไหลเข้าตาเนี่ยไม่แสบตาแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าระหว่างปั่นแล้วจะเหงื่อไหลเข้าตาแสบตานะคะ ตัวนี้ไม่มีสารที่ทำให้แสบตา แถมทาได้ทั้งหน้าแขนขาทั้งตัวเลยนะคะ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์และไม่มีพาราเบนค่ะ ตัวนี้หลอดละ 270 บาทเท่านั้น 50 ml นะคะ ถูกมากๆเลยนะคะ ก็ทาขาไปด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวมันจะดำนะคะ ใครเห็นมิ้นปั่นไปทำงานเกือบทุกวันนะคะ ผิวมิ้นก็ยังไม่ไหม้ไม่ดำไม่ด่างนะคะ ก็ตัวนี้พอทาแล้วนะคะ ผิวไม่ไหม้แดดแน่นอน เพราะว่า ตอน summer ช่วงนี้นะคะ แดดมันแรงมากต้องทาครีมกันแดดจริงๆค่ะ ไม่เพียงแค่ป้องกันการดำนะคะ แต่ป้องกันหน้าเหี่ยว ผิวเหี่ยว ผิวแบบ ผิวคล้ำแบบคล้ำแบบไหม้แดงนะคะ ตัวนี้จะไม่ไหม้ไม่ burn แน่นอนค่ะ ก็ผู้ชายหรือเด็กนะคะ ทาว่ายน้ำก็ลงน้ำได้ค่ะ เพราะว่าเรากันน้ำ 100% นะคะ ของเราผ่านมาตรฐานอย.นะคะ คิดค้นโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ก็สามารถใช้ได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลย มิ้นทาแต่งหน้าทุกวันเลยนะคะ
อุ้ยเปลี่ยนชุดมา ไทย
ก่อนที่แดดจะร้อนไปกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวปั่นกลับกันนะคะ ก็จะไปด้วยกันค่ะ นำทีมโดยพี่สุเหมือนเดิม
ได้เวลาปั่นกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวเราปั่นกลับกัน
กว่าเดิมอีก
ลมแรงกว่าเดิม ตอนนี้มินได้ทำการเปลี่ยนเสื้อมาเป็นเสื้อคู่กับพี่สุมแล้ว
ไม่บอกจะได้เอาเสื้อมาเปลี่ยนบ้าง
เรามาใส่คอนเทนต์นะพี่สุม ใส่เสื้อตัวเดียวได้ไง แว่นก็เปลี่ยนด้วยค่ะ
อุปกรณ์มาเต็มจริงๆ
ค่ะกับลมทะเลแรงมากค่ะทุกคนมิ้นลากได้แป๊บเดียวเหนื่อยมากนะคะ ลงมาให้พี่สุ่มกับพี่หน่องช่วยลากค่ะ ข้างๆคือพี่จ้อยนะคะ ก็ ตอนนี้ก็เป็นแก๊ง Black Sheep ไปแล้วค่ะ พี่จ้อยก็ใส่ทั้ง bib ทั้งเสื้อของ Black Sheep เลยนะคะ เป็นทีมเดียวกัน มิ้นก็เปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ ดูดุค่ะ ตัวนี้มีทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะ ที่ร้านสามารถมาสั่งซื้อกันได้ ตัว bib นี่ก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะ
ใกล้ถึงที่พักแล้วค่ะ ร้อนมาก ดีนะทากันแดดมาแล้ว เดี๋ยวผ่านแล้ว ถึงแล้วค่ะทุกคน
ครับทุกคน
เอาบอกสิ จบคลิปสิ
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับแจ็คโก้ครับทุกคน
คลิปจบแล้วค่ะ ไม่ต้องสวัสดีค่ะ
จบแล้ว จบแล้วครับทุกคน
จบแล้วค่ะ
จบ
เจ้ารถเก่งมาก ไม่ได้ปั่นมากี่วันเนี่ย
เยี่ยม อาทิตย์หนึ่งค่ะ
อาทิตย์หนึ่งวันนี้
มาถึงพี่ๆจัดเลย
จัดมันซะ
บอกชิว
จัดซะให้น่วม เดี๋ยวไปโดดน้ำกัน
นี่นี่นี่
นี่เขาขอโชว์ของก่อนค่ะ
ของ นี่เก็บของได้ด้วยมีอะไรอยู่ข้างในนะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ช่วยกันขายของสุด
ดีมากค่ะ
แว่นก็สวยกันแดดก็ดี
กันน้ำ
มีกระเป๋าหน้าด้วยเสื้อก็สวย
หน้าไม่มันเลย
ชุดก็สวย โอ๊ยเลิศ ตัวมารดา
<laughs> ไปค่ะ
ดิ เหนื่อยไหมนะ เหนื่อยมาก
เตะบอล
เราจะอ้วกด้วย
เตะคนเดียวไม่ได้ไง
กลับมาทานอาหารด้วยนะคะ ที่นี่ก็คือ Bay Window นะคะ ก็ บรรยากาศดีติดทะเลค่ะ วันนี้เราก็มาพักกันที่นี่ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวไปเล่นน้ำกันด้วย
มาค่ะ แดดร้อนๆปั่นมาร้อนๆแบบนี้ค่ะ เด็กคนนี้ค่ะเขาโดดลงไปเล่นน้ำเลยค่ะ เพราะเขาอยากเล่นค่ะ เล่นคนเดียวก็เอานะคะทั้งสระนี้ ก็นี่ค่ะ ไปเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปเปลี่ยนชุดมาเลยค่ะ ก็เชิญชวนพี่ๆเพื่อนๆมาเล่นด้วยนะคะ ซึ่งสิ่งที่เราอยากเล่นก็คือสไลเดอร์นั่นเอง มากันเลย มาทริปไฮไวจะธรรมดาได้ไงนะคะ ก็เล่นน้ำไปเลยสิคะ พอเล่นน้ำกันเสร็จแล้วเราก็แวะมาทานข้าวที่ร้านอาหารก่อนกลับกันค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ
กินข้าวด้วยกันค่ะ
และก็เดินทางกลับกรุงเทพด้วยความอิ่มเอมและสนุกสนานนะคะ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้าของ Highvibebkk ค่ะ